เริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้นะฮะพูดถึงพรุ่งนี้หน่อยดีกว่ากิจกรรมตะลอนออนแอร์ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับชาวนครสวรรค์และก็พื้นที่ใกล้เคียงเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะเชื่อว่าวันนี้หลายต่อหลายท่านคงจะได้เจอทีมงานของเราแล้วพี่ฝนก็อยู่ที่นั่นด้วยไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้พร้อมขนาดไหนแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ฝนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ และที่ที่ฝนยืนอยู่นี้ก็คืออุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะคะ กิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สิบสอง ของเราในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีทัพศิลปิน ดารานักร้องพิธีกร ผู้ประกาศข่าวจากช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ที่จะมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงที่นี่ พร้อมกับของแจกมากมายทีเดียว ขอย้ำนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันพลาดแล้วจะเสียใจนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มาจัดกิจกรรมที่นี่อีกเมื่อไหร่นะคะ แต่ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมเห็นฝนยืนอยู่คนเดียว เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้องๆพิธีกร NineEntertain ของเรารวมถึงพี่บอย พี่เต้น พี่บุ๋มปนัดดาแห่งรายการตกมันบันเทิง ตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายนะคะ ไปพิชิตภารกิจของดีของเด็ดไฮไลท์เด็ด ๆ ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีคำขวัญว่าเมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ด ปากน้ำโพค่ะ จะเด็ดจะปังขนาดไหนนะคะ ติดตามชมกันได้ที่รายการ อี เอ็กซ์ Entertainment Express ที่นี่ละค่ะ และขอย้ำนะคะ วันพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ ลานหน้าหน้าค่ะ ที่อุทยานสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป มากันเยอะๆนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ เย้
ผมเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่การันตีว่าพรุ่งนี้เต็มอิ่มอย่างแน่นอนครับศิลปินมากันแน่นๆเลยสำหรับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ของเรา